Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader.
นี่คือตัวอย่างรายการหนังสือเดินทางเสาร์นี้ครับ
สื่อมันมีอิทธิพล ดังนั้นประโยชน์ของสื่อมันจะใช้ไปเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวหรือ มันจะใช้ไปเพื่อสร้างอะไรมูลค่าทางการตลาดเท่านั้นหรือ ก่อนจะมีสถานีโทรทัศน์สื่อสาธารณะไทย พี บี เอส เนี่ยก็ก็พยายามมองหาวิธีการทำยังไงให้สื่อมันเป็นประโยชน์มากหรือว่าเหนือไปกว่าเรื่องของการสร้างมูลค่าทางการตลาดมาอยู่ระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องห้องอ่านข่าวหลักเราจะเห็นคุ้นๆว่ามีจอที่เราที่เรา
คุ้นในข่าว
คุ้นในข่าว
ในในจอทีวีแล้ว
นะครับฝั่งฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งใหญ่นู้นก็จะเป็นข่าวค่ำฮะที่ที่มือเนี่ย
ปุ่มอะไรครับ
ปุ่มนี้คือพร้อมฮะ คือเวลา
ไอตัวอ่านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตัวอ่าน
อ๋อ
จะจะมีจะมีข่าวให้เขาอ่านนะครับ
ครับครับ ซึ่งเวลาเขามองตรงนี้เขาก็จะเหมือนมองกล้อง
เขาก็ตาตามันจะไม่หลุด
อ๋อ แล้วก็จะมีตัววิ่งจากตัวนี้จะสะท้อนให้เขาเห็น
ใช่ ใช่ ไม่รู้ไว้มียัง
ตัวกี่บาทนะอาจารย์
ผมอยากฝากไปถึงคนดูรายการหนังสือเดินทางผมเข้าใจว่าหนังสือเดินทางมีเป้าหมายเนี่ยชวนคุยกับคนเนี่ยเพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าคนที่มีความคิดสามารถไปถึงจุดหมายและเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคนดูดูแล้วแค่ชื่นชมและจบไปแล้วก็ไปคุยกันได้ดูไหมเรื่องเรื่องนี้เรื่องนั้นตอนนั้นตอนนี้
อืม
แต่ว่าตัวเองไม่ได้ลงมือทำสังคมไทยอ่ะเป็นสังคมที่ขาดคนลงมือทำ
ครับ
คุณทำรายการคุณก็เห็นอยู่คุณทำไว้ทีวีคุณเห็นว่าคนลงมือทำกับคุณกี่คน
ครับ อืม
นะแต่มีคนพร้อมจะวิจารณ์คุณมากมาย
ครับ
ซึ่งมันง่ายกว่าการลงมือเยอะ
อืม
นะครับคุณเริ่มต้นด้วยการวิพากษ์คนอื่นคุณก็จะวิพากษ์ไปตลอด
ตลอดครับ
คุณก็จะไม่ได้ลงมือเริ่มต้นทำงานต้นแบบให้คนได้วิพากษ์คุณเสียที
พลาดไม่ได้นะครับ ทุกคืนวันเสาร์สองทุ่มครึ่ง
Muhammad is my friend.